ฮัลโหล อ้าวสบายดีเมื่อทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Thongvilay คือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็แม่นยังอยู่โรงงานบ่อเกลือดงใต้อีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มีโอกาสถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะ อันนี้แม่นทางสองเลนเนาะ เส้นนี้แม่นออกไปท่าแขกตรงนี้ อันนี้สิเป็นบรรยากาศยามเช้าๆของโรงงานบ่อเกลือบ้านดงใต้เนาะ ตอนนี้ข้อยก็ได้มีโอกาส ออกไปทางเส้นนี้ก็เลยว่าได้ถ่ายเบิ่ง นี่ตอนเช้าเขาเจ้าก็รดน้ำเนาะ รดน้ำทางล้างทาง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น อีกมื้อหนึ่งที่ว่าอากาศดีหลาย มีโอกาสขับรถไปพร้อม ถ่ายวิดีโอไปพร้อม คือสิบอกให้ทุกคนรู้เลยเนาะ สำหรับ คลิปหรือว่าวิดีโอแต่ละวิดีโอแม่นข้อยบ่ได้ตัดต่อเด้อ มีแต่ ถ่ายให้เบิ่งแบบรัวๆเลย บ่ ทุกคลิปทุกวิดีโอแม่นบ่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลย ก็คือถ่ายให้เบิ่ง แบบ เต็มวิดีโอเลย นี่เป็นร้านอาหารตัวนี้ สนามกีฬาก็มีเนาะ เป็นเดินต้อเดินตีบาส ตัวนี้เป็นร้านอาหารของคนจีนตัวนี้ มีตลาดนำเด้อทุกคนเด้อ เอ้แถวนี้จะเป็น อาณา ตลาดขายของกินสุก ขายหมากไม้ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เขาเจ้าก็บ่ทันมาเทื่อ สองฟากทางเลย อืม สวยๆจังหน่อยเขาเจ้าขายของกิน ขายของกินสุกขายปิ้งขายจ้ามแหละ มีหลายอันหลายอย่าง คือไผบ่เคยมากะถ้าว่าได้เบิ่งวิดีโอนี้ก็สิประมาณนี้แหละทาง อันนี้แม่นทางเข้ามา อ่า ทางในของงานบ่อเกลือเนาะ ทางสองเลน มีร้านอาหารมี ร้านขายเครื่องย่อยขายเครื่องส่งของคนจีนคนลาวแน่คนเวียดแน่นี่เป็นร้านคนเวียดตัวนี้ อันนี้เป็นป้อมยาม ถ้าว่ารถ คันใดที่ว่าบ่มี อาณาป้ายป้ายของบริษัทแม่นเพิ่นสิบ่ให้เข้าเนาะ ป้ายเหลืองตัวนี้ ก็ถือว่ายาวพอสมควรเนาะทางเส้นนี้ เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งจนสุดเส้นทางเลยจนฮอดไม้กานหมดแหละ ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ มีฮ้านซี้นดาดนำเด้อทุกคนเด้อ ไผที่ว่าอยู่เขตใกล้เคียงก็อยากมากินก็สามารถมากินได้เนาะ มีทั้งฮ้านคนลาวแล้วก็ฮ้านคนจีน แล้วก็ที่สำคัญคือ อันน่ะความสะดวกสบายก็แม่นธนาคารเนาะ ธนาคารการค้ามีอีกสาขาหนึ่งเพิ่นมาตั้ง ก็อยู่ ถ้าออกจากโรงงานก็แม่นอยู่เบื้องขวามือ ถ้าเข้ามาในโรงงานก็อยู่เบื้องซ้ายมือเนาะ เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นธนาคารการค้าเนาะ เขาเจ้ามาเปิดอีกสาขาหนึ่งเด้ เพื่อว่าอำนวยความสะดวกสบาย แล้วก็มีเซ็นเตอร์ เซ็นเตอร์ไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่คล้ายๆเซ็นเตอร์พอยต์ท่าแขก นี่ตอนนี้เราก็ได้ใกล้ที่สุดทางสองเลนแล้วก็คือวิด เขต ทางเข้าโรงงานบ่อเกลือเนาะ ต่อไปก็จะเป็นทางธรรมดาแล้ว ทางเส้นนี้แม่นเอาไปใส่บ้าน ดงใต้ บ้านบางเฮียง บ้านทางาม แล้วก็บ้าน ท่าเดือเมืองสุมเนาะ ไปใส่ท่าแขกเลย เส้นนี้ เส้นที่ข้อยกำลังไป นี่ นี่เส้นนี้แหละ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สิ มีแต่ส่ำนี้เนาะ จังไหนก็มีโอกาสหน้าละเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะว่า แต่ละโซนแต่ละภาคส่วนเป็นจั่งใด จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ มีความคิดเห็นจั่งใดก็เม้นมาบอกกันได้ อยากเห็นอันใดก็เอาขอขอบใจ